ทำไมต้องเรียกว่า จับปลาสองมือ สัตว์อื่น จับไม่ได้เหรอ เช่น จับหอยสองมือ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นๆ กิ่งไผ่ไหวเอน โยกไปโยกมา ดูแล้วเพลินใจ นกน้อยจับคอน ส่งเสียงเจื้อยแจ้ว จุกกูจุกกู ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ชุดใหม่ๆเลยครับ จัดหนักจัดเต็มครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นครับ วัดบางพระครับอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นครับ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เลยครับ รายการที่2ครับเป็นพระสมเด็จครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ รายการที่3ครับเป็นพระสมเด็จครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่4ครับเป็นพระปางลีลาเนื้อชินครับ หลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ ปางลีลาอ่อนช้อย อรชรอ่อนแอนเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆเลยครับ หนึกๆนุ่มๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาทครับ เช่า2องค์300 บาทครับจัดไปครับ รายการที่6ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ ได้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ รายการที่8ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึก2478ครับ ปีพ.ศ.ที่สร้างครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อสีสวยเลยครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่10ครับ เป็นพระเนื้อผงครับคุกลักเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่11ครับ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่สุขครับด้านหลังจานยันครับ สวยๆแล้วครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่12ครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับ หลังยัน5ครับ รุ่นคุ้มภัยจังหวัดเชียงใหม่ครับ รายการที่13ครับเป็นพระนางพญาพิมพ์สองหน้าครับ สวยๆเก่าๆแปลกๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่14ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่15ครับเป็นพระกุเนื้อชินเก่าครับ รายการที่16ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึก2478ครับ รุ่นสร้าง อ่านไม่ออกครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ รายการที่17ครับ เป็นชินราชใบเสมาครับ เนื้อชิ้นตะกั่วเก่าครับ หลังลายผ้าครับ สวยๆแล้วครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆนวลๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับ2460ครับ หลังยันครับ เหรียญเก่าๆเนื้อสวยๆเลยครับ รายการที่20ครับเป็นเหรียญอาจารย์เฮงครับ น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงหลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมครับ เนื้อออกสีนาคเลยครับ รายการที่21ครับเป็นพระหูยานครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หูยานลพบุรีครับ รายการที่22ครับหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่23ครับเป็นเศียรพ่อแก่ครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่24ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่25ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังยันครับ ปิดทองเก่าครับ รายการที่26ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อออกช็อกโกแลตเลยครับ สวยๆครับ สวยๆมันๆเลยครับ รายการที่27ครับเป็นพระสมเด็จครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่28ครับเป็นพระปิดตาไม้แกะครับ จานยันด้วยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่29ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณแปะยิ้มครับ รายการที่30ครับเป็นเหรียญ พระพรหมสีหน้าครับ ด้านหลังเป็นราหูอมจันทร์ครับ ท้าวมหาพรหมครับ รายการที่31ครับ น่าจะเป็นแหนบครับ แหนบพระญาณสังวรครับ ฝังเพชรฝังพลอยครับสวยๆเลยครับ รายการที่32ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมครับ หลังยันครับ2482ครับ เหรียญหล่อเนื้อโลหะครับ รายการที่33ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับสวยทุกองค์ครับ สวยมากสวยน้อยก็200บาทครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่34ครับเป็นพระสมเด็จ หลังรูปถ่ายหลวงพ่อเตียงครับ รายการที่35ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงเก่าครับ รายการที่36ครับเป็นพระกุครับ เนื้อโลหะครับ สวยๆเลยครับ น่าจะเป็นหูยานทรงเครื่องครับ รายการที่37ครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพิษครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเดิมครับ หลวงพ่อพิษหลวงพ่อเดิมครับ รูปถ่ายเก่าๆเลยครับ รูปถ่ายกระจกครับ รายการที่38ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่39ครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อ ทองคำวัดโพนิมิตรครับ วัดไตรมิตรครับ สวยๆเลยครับ แวววับจับตาครับ รายการที่40ครับ เป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรครับพิมพ์สองหน้าครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่41ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับ หลังภาษาจีนครับ รายการที่42ครับเป็นพระเนื้อผงเจ้าคุณนอครับหลังยันครับ เจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทร์ครับ รายการที่43ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยๆเลยครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่44ครับ เป็นคุณประหลัดเก่าครับ เมตตามหานิยมครับสวยๆเลยครับ รายการที่45ครับเป็นตะกรุดครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระพุทธครับ น่าจะเป็นรูปหล่อปั๊มครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ สวยๆแล้วครับ ยาวๆไปเลยครับ มาดูรายการที่1กันนะครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ รายการที่2ครับเป็นปิดตาครับ หลังยันยุ่งครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเกษมครับ เขมโกครับสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับ รายการที่3ครับเป็นพระสมเด็จครับ หลังรูประฆังครับปั๊มหมึก สมเด็จวัดระฆังครับ รายการที่4ครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ รายการที่5ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับแห้งๆเลยครับ รายการที่6ครับเป็นพระนางพญาครับเนื้อดินเก่าครับ รายการที่7ครับเป็นรูปหล่อปั๊มครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หลวงปู่เขียวครับ สวยๆเลยครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับหลังยันครับ เนื้อออกเนื้อเงินเลยครับห่วงเชื่อมครับ รายการต่อไปครับเป็นพระสมเด็จ ด้านหลังปั๊มหมึกครับหมึกแดงครับ รูประฆังครับน่าจะเป็นสมเด็จ100 ปีครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ แห้งๆนวลๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-9536529 ครับ สวยทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ